คือแม่อ้อมขับรถออกไปซื้อน้ำนะคะพอกลับมาแม่อ้อมก็ได้ยินเสียงแบบคือทะเลาะกันอะนะ ไม่ต้องเลยแล้วพอแม่อ้อมเข้ามาดูก็คราบเลือดเต็มตรงนี้เต็มไปหมดนี่แม่อ้อมเอาผ้าอาทิชู่เปียกเช็ดละ ถามก็ไม่มีใครตอบ ว่ามันเรื่องอะไรกันถึงขั้นเลือดตกยางออกรู้แต่ว่าทุกอย่างอยู่ในความสงบก็คือเงียบ นะก็ถามพี่หมอกว่าพี่หมอกมันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเล่นกันหรืออะไรกันนะคะ นะพี่หมอก มันเกิดอะไรขึ้นตอบแม่สิ พี่หมอก ใครทำกันถึงขั้นเลือดตกยางออกเนี่ยบอกแม่สิ บอกแม่มาว่าใครทำ แล้วเลือดใครเนี่ยแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเลือดใครถึงขั้นนี้ ฮะ คือรู้แต่ว่าพี่เมฆอะ กำลังปีนขึ้นไปข้างบนพอดีคือไม่รู้ว่าพี่เมฆจะหนีหรือเปล่าก็กำลังปีนขึ้นไปข้างบนก็คือดันชั้นของน้องขึ้นไปพอดีแม่อ้อมก็จับลงมา มันเกิดอะไรขึ้นพี่หมอกตอบแม่ซิว่าทะเลาะอะไรกัน ฮะ หืม หืม ตอบแม่มา เดินมาก็คือ จะมานอน คือ หลบแม่ คือหลบแม่ แม่ถามว่าทำไม ทะเลาะอะไรกัน เงียบ เลือดเต็มเลยก็ไม่รู้ว่าเลือดจากเล็บหลุดหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้คือรู้สึกจะเป็นคราวที่แล้วที่เล็บหลุดนั่นก็จะเป็นหมอก เพราะว่าตอนแม่อ้อมตัดเล็บถึงได้เห็นว่าไม่มีเล็บ ฮะ จริงๆพี่หมอกเป็นคนใจดีมากเลยนะ เล่นกับน้อง คือเจ้าฟ้าเนี่ยเล่นได้ เล่นเมื่อคืนนี้ก็ดึกแล้วแหละ เจ้าฟ้าก็ร้องจะออกมาหาพี่แม่อ้อมก็ให้เขาอยู่ด้วยกันก็กอดพี่หมอกงับหูพี่หมอก คือเล่นกับพี่หมอกพี่หมอกก็ไม่ว่าอะไร ฮะใจดีแต่แม่อ้อมไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยฮะ แต่เขาชอบเล่นแรงๆไงคะเล่นแรงมาก หนีไปอีกแล้วหนีไปฝั่งนู้นอีกแล้วรู้ว่าถ่าย หนีไปฝั่งนู้นอีกแล้วค่ะ คุณลุงคะ คุณอย่าคิดค่ะว่าคุณจะหนีออกไปนะคะคุณอย่าคิดนะคะ คุณอย่าคิดนะคะคุณอย่าคิดว่าคุณจะหนีจุนแม่ออกไปได้ง่ายๆคุณอย่าคิดค่ะ คุณจะโดนนะคะคุณอย่าคิดนะคะ น้องฟ้าอยู่ข้างบน แม่ให้แยกชั้นกันก่อนเนี่ยดูเละไปหมดเลยเนี่ยทำไป2 รอบแล้วนะคะ พี่เมฆ เดี๋ยวแม่ค่อยมากวาดแม่จะไปล้างมุ้งลวดบ้านแม่อ้อมแล้วล้างเมื่อวานก็ล้างของแมววันนี้จะล้างของตัวเองชั้นล่างอะชั้นบนยังไม่ได้ล้าง เก็บของเพิ่งจะเก็บถอดมุ้งลวดออกมาเพราะเดี๋ยวว่าจะล้างมุ้งลวดแล้วก็พอดีออกไปซื้อน้ำกิน กลับมาได้เสียงได้ยินเสียงเงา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 แบบ ไหนดูสิลูกไหนดูสิครับไหนดูตรงนี้สิลูก โอ้ยนี่ไง หลักฐาน นี่ค่ะ รอยเลือดยังอยู่เลยเล็บ เนี่ยเล็บเมฆแน่เลยอยู่บนตัวหมอกเนี่ยเล็บเมฆแน่เลยเนี่ยเล่นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเล่นแรงอ่ะ โอ้ยแล้วพวกเขาเนี่ยนะคะไม่ได้กิน เยอะนะคือกลางวันเนี่ยไม่ค่อยกินกลางคืนน่ะกินอาหารเม็ดเยอะแม่อ้อมจะไม่ค่อยให้กินอาหารเปียกไงอาหารเปียกจะให้น้อย บอกเลยค่ะไม่ให้กินเยอะเปลืองตังค์ด้วยให้กินอาหารเม็ดดีกว่า แต่หมอกเนี่ย น้ำหนัก4.5 โล จ้องจะขึ้นข้างบนไปกินของน้องแล้วเนี่ยจ้องจะขึ้นแล้วก็แม่กับ4 กิโลส่วนเจ้าลุงกับ3 กิโล ไล่กันไปคือหมอกเนี่ยตัวใหญ่กับเพื่อน แม่อ้อมลุกก่อน โอ้ยดูสิเนี่ยคราบเลือดยังมีอยู่เลย คุณฟ้าค่ะอยู่ข้างบนคนเดียวกินอาหารเปียกหมดยังลูก น้ำนุ่มเนี่ยน้ำเนิ้มเนี่ยกินซะด้วยนะเข้าใจไหมคะคุณฟ้า เดี๋ยวถ้าคุณแม่เปิดขึ้นมาแล้วก็หมดไม่เหลือนะคะอาหารเปียกหมดแล้วเก็บแม่เก็บแล้วคุณฟ้ากินอาหารเปียกซองนึง นะแล้วนมอ่ะหนูถ้าหนูไม่กินนะหนูก็จะอดนะเพราะว่าพี่มันจะกินของหนูหมดแม่จะเปิดแล้วลูกพี่มันจะขึ้นละ นะก็อยู่กับพี่ไปไอ้ลุงขึ้นมาก่อนเลย อยู่กับพี่ไปค่ะ อันนี้ก็อ้อนแม่อ่ะอยู่นี่ไป ไปละแม่จะไปล้างมุ้งลวดแล้วลูก มาแล้วค่ะนี่ค่ะมาแล้วค่ะกินของน้องค่ะ ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนะ เจ้าฟ้าร้องถึงขั้นไม่อยากอยู่ในที่นี่ แล้วเนี่ยยังมีเลือดอยู่คือหมอกไม่กล้าเข้าใกล้เมฆอ่ะ หมอกอยู่ห่างๆเมฆไม่กล้าเข้าใกล้เมฆอ่ะ แสดงว่า น่าจะเป็นเมฆทำหมอกแล้วเจ้าลุงนี่ร้องมากเลยอ่ะกลัว ไม่อยากอยู่แล้วหนูกลัวเนี่ยดูสิคะเห็นไหมคะกลัวแล้วก็กงถึงขั้นเลื่อนเนี่ย นั่นแหละพี่หมอกมาแล้วพี่หมอกไม่ทำหนูลูก ไม่อยากอยู่แล้วแม่หนูไม่อยากอยู่ <laughs> ปกติร้องจะออกนะคะ พี่หมอกมาอยู่กับหนูแล้วลูก หมอกนี้เมฆขึ้นมาเลยแสดงว่าเมฆทำหมอก